นี่ไหนกุ้มใจมากหมอกล้องพี่กุ้มใจมากเลยเนี่ยพี่เป็นคนที่หนึ่งคือไม่รู้ว่าล็อกประตูหรือยังสองบางทีจะออกจากบ้านไม่รู้ว่าปิดไฟเรียนต้องกลับไปขับรถไปใหม่อีกพี่รู้สึกพี่ตกใจพี่กลัวตื่นเต้นหายใจไม่ออกมันแบบโอ๊ย
คุณผู้ชมได้ยินหมดแล้วเนี่ยพี่เป็นอาการอะไรบ้างเนี่ย
โอ้แต่เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมคะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ครับ
คะแต่ว่าพี่ก้องกับเป็นบ่อยมากเลย
อย่างนี้เขาผิดปกติไหม
พี่ปรึกษาพวกเธออยู่นี่ไง
เอ้าแล้วที่มาเสียเวลาปรึกษาผมทำไม
เออ
ก็ผมพามานี่เจอนี่แล้วเนี่ย
อ้าวตายแล้วคุณหมอนั่งอยู
เอาหมอสวัสดีค่ะ
่ ตายแล้ว
คุณหมอ
หมอคะนี่พี่ก้องเขาเป็นอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาคุยกันได้ค่ะพี่ก้อง
อ่าอะไรชื่ออะไรอ่ะ
ขออนุญาตแนะนำครับคุณผู้ชมครับคุณหมอเต็มมาไทยนาคเทวันครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้าน
จิตเวชศาสตร์ค่ะหรือว่า
จิตเวช
อยู่ที่โรงพยาบาลนวเวชโอ้ดีเลยปรึกษาตอนเราจริงๆไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกมีเพื่อนเนี่ยเขาเป็นด้วย
จิตแพทย์ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับเพื่อนชี้ไปทางอื่น
เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ประกวดร้องเพลงพร้อมกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อุ๊ย
โอ้ประกอบร้องเพลง
เดี๋ยว ค่ะไปหาเพื่อนดีกว่าค่ะเพราะว่า
ไหนลองร้องร้องให้ฟังสิ
ไปดีกว่าค่ะไปค่ะ
ได้ค่ะไปกันค่ะค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือคนไข้ที่จะพามาพบคุณหมอผักครับ
ค่ะติดไม่ค่อยปกติค่ะ
เออนี่แพรวเป็นจริงๆเหรอ
ไม่ได้เป็นค่ะ แต่ว่าเพื่อนเป็นหลายคนเลย
เพื่อนเป็นอะไรคะ
เป็นแพนิค
เป็นแพนิคค่ะ ช่วงเนี้ยไม่รู้ทำไมนะ gen เนี้ยเพื่อนๆอ่ะเป็นเยอะมาก แล้วแพรก็จะมีเพื่อนที่เป็นแบบน้องๆ เด็กๆ รุ่นน้องเงี้ยก็คือเป็นแพนิคกันเยอะเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
แต่หลายหลายคนพูดนะว่าเป็นตัวเองเป็นแพนิค
ใช่
ใช่ไง
จนเราสับสนว่าคำว่าแพนิคเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
อืมอันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่เราต้องแยกก่อน
อืม
ค่ะ
เลยนะคะ
ครับ
panic อ่ะถ้าเกิดเราเรียกกันเต็มๆนะคะเรียกว่า panic attack เช่นสมมุตินะเวลาแบบว่าเราไป present งานครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบตื่นเต้นมือสั่นใจสั่นเงี้ยใช่ปะคะ
เออ ทำอะไรไม่ถูก
อ
อ่าประมาณนั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่า panic attack ใครก็เป็นได้อะค่ะเวลาที่เราแบบรู้สึกเยอะๆกังวลเยอะๆก็ออกมาเป็นอาการทาง
ื ม
อันนั้นถือว่าอันอย่างเงี้ยถือว่าผิดปกติไหม
ร่างกาย ปกติอ่า
อันนี้ปกติ
อันนี้ปกติ
เราจะเรียกปกติ
และขนาดไหนถึงเรียกว่าผิดปกติละ
อ่าผิดปกติอ่ะเราจะใช้คำว่า disorder เราก็เรียกว่า
เป็นโรคละ
panic disorder ก็คือโรค
อืม
panic หรือว่าโรคตื่นตระหนกเราจะ
ครับผม
อืม
disorder เมื่อไหร่ disorder ก็ต่อเมื่ออาการนั้นน่ะส่งผลกระทบกับชีวิตเรา
เออ
อ่าแต่
อย่างเช่น
อย่างเช่นมัน panic จนเราแบบทำอะไรไม่ได้เลยเราก็กลัวจะเป็นซ้ำแต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะตัวตัดก็คือว่าอาการ panic ที่เกิดอ่ะมันจะเกิดแบบเดาไม่ได้
อืม อืม
อยู่ที่ไหนก็เกิดได้ไม่ต้องไป present ใช่ใช่
เดาไม่ได้
คือหมายความว่าอยู่ดีๆก็จะเป็นก็เป็นได้
เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆ อ่าใช่แบบไม่ต้อง present งานแล้วนั่งทานข้าวกับเพื่อนอร่อยอร่อยเอามันก็เป็นอะไรเงี้ย
หมอ
อ่า
ฮะ
เคยเป็นแน่ๆเลยอะ
ทำไมพี่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ
<laughs>
จะเล่าให้คุณหมอฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะอืม
อยู่บนเวทีค่ะคือกำลังจะพูดแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันพูดไม่ได้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มันเหมือนหายใจไม่ทันตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมัน อย่างเงี้ยมันมัน
อ่า
อธิบายไม่ถูกแล้วใจก็เต้นตุบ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 แล้วเหงื่อก็ออกตามมือคือมันแบบมันเฮือกอ่ะมัน
ค่ะ อ๋อ อ่ามันหายใจเฮือก
ใช
นิด
ใช่ค่ะ
่
ใช
นึง
แล้วพอล่งจากเวทีอ่ะผู้ช่วยก็เดินมาบอกเฮ้ยเป็นอะไรเพราะว่าเหงื่อมันเหงื่อมันออกแบบคือ
อืมอืมอ่า
อ๋อ
เปียกเลยแบบตัวเปียกแล้ว
ค่ะ
ก็เลยมาถามตัวเองว่าเอ๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ panic attack
ค่ะ Attack แต่เราจะมาแยกว่ามัน disorder ไหมอ่ะคุณไหนต้องมาดูว่ามันเป็นซ้ำหรือเปล่าอะไร
เป็นอีกไหมอ่ะพี่ไดเป็นอีกป่ะ
ใช
ก็ห่ลังจากนั้นอะเหมือนเหมือนจะเป็นแล้วก็เลยไป
อ่า
อ่า
อ่านข้อมูลนะคะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนบางทีเราอาจจะมีอะไรที่เราไปเจอมาแล้วแล้วมัน
อ่าฮะอ่าฮะ
เก็บอยู่
มัน suppress
ความเครียด
ใช
อยู่ข้าง
แล้ว
เครียด
ใน
ก็รักษา
่
สะสม
ตัวเองได้
ใช่ค่ะ
เหมือนจำเหมือนกบ
ด้วยการอ่านด้วยการ
ไม่ไม่ไม่ใช่
จำเรื่องอย่าง
อ่าน
ค่ะหนูก็นั่งสมาธิ
เงี้ยเหรอ
อ่
ค่ะ
เอ
า
อ๋
อ
โอ้
อ
จริงๆ เหมือนพอเรารู้แล้วว่ามันจะมาค่ะ
มันรู้จักกันแล้วอ่าใช่
เราเราก็จะแบบหายใจเข้าลึก
ใช่
นั่งสมาธิ
หนึ่งก่อนก่อนก่อนนั่งสมาธิคือรู้ตัว
คุณไปถูกทางแล้ว
อ๋อรู้ตัวก่อน
เข้าใจตัวเองว่าเราเป็นอะไรอ่าเนี่ยแล้วเราก็มาหาวิธีที่จะผ่อนคลายหรือว่าฝึกลมหายใจอันนี้คือ
อ่า
keyword เลยนี่ทำดีมากแสดง
โอ
นี่คือถูกอันนี้
ว่าศึกษามาถูก
้
คืออันนี้คือตัวอย่างของการ
ปรบมือค่ะ
ตัวอย่างที่ดี
ดูแลตัวเองที่ดีเลย
ใช่ใช่ตัวอย่างที่ดีใช่ใช่
เพื่อนแพรวเพื่อนแพรวดีกว่าที่บอกว่ามีปัญหาแพนิคเลยอ่ะเขาเป็นยังไง
เออ เพื่อน คือเพื่อนแพลวมีหลายอย่างมากบางคนอะไปกินหมูกระทะอยู่
อ่า
แล้วคือกลัวไฟขึ้นมาเขาเป็นเหมือนเขาบอกว่าเขาเป็นแพนิคคือเขาอะไปกินอะไรที่มันดูเป็นแบบไฟแบบปิ้งปิ้งอะไรเงี้ย
อ่าอ่า น่ากลัวน่ากลัว
ไม่ได้
แล้วเขามีอาการทางกายไหม
ทางกายคือเขาก็จะเหงื่อออกนี่แหละแล้วเขาก็จะแบบหน้าเขาจะแบบซีดๆหน่อยอะแล้วเขาก็จะแบบ
อ่าเหงื่อออก อ่า
สั่นๆเขาบอกว่าเขาต้องออกไปจากตรงนั้นก่อนแล้วเขาก็ออกไปข้างนอกแป๊บนึงก็กลับเข้ามาได้
อ่า
หมอผักถามหน่อย
ค่ะ
สาเหตุของโรคส่วนใหญ่มาจากอะไรบ้าง
อ๋อสาเหตุของโรคอะค่ะจริงๆแล้วอะมันยังไม่ได้แน่ชัดอะนะคะแต่ว่าจากที่มีการศึกษามาแบ่งไปได้สามประเภทด้วยกันที่เป็นสาเหตุหนึ่งเลยก็คือ
อืม
bio bio คือชีวภาพก็คือสมองเรานี่แหละค่ะมันจะมีสารสื่อประสาทบางตัวที่มันมีระดับผิดปกติถ้าเรากลัวนิดหน่อยมันจะกลายเป็นกลัวเยอะอ่า
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยสองก็คือยีนยีนของเรา
ยีนที่มาจากพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอะไรอย่างนั้นอ่านี่มันเป็นงานศึกษาวิจัยเหมือนกันว่าถ้าเราอ่ะมีญาติลำดับที่หนึ่ง
อ๋อ เป็นแบบนั้น
เป็นอ่าใช่คุณแพรวก็คือพ่อแม่พี่น้องเป็นเราจะมีโอกาสเป็นมากขึ้น สี่ถึงแปด เท่าเยอะอยู่นะใช่
และสามละสาม
สามก็คือ psycho คือ psychosocial ค่ะก็คือเอ่อมันมีทฤษฎีด้านจิตวิทยาค่ะที่ไปศึกษามาเขาบอ
อ่า
อืม
กว่ากลไกป้องกันจิตใจของคนที่เป็นแพนิคอะมันล้มเหลวอืมจากที่เจอเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นบาดแผลทางจิตใจอะมากระทบอ่าพอมันล้มเหลวปุ๊บมันไม่สามารถจัดการกับความกลัวกระทันหันฉุกเฉินเฉียบพลันรุนแรงได้
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงจากเหตุการณ์นั้นนะว่าเราเป็นแพนิคหรือยังเราเช็คได้ยังไงอะคะ
อ่าฮะ
ครับ
เวลาเราจะวินิจฉัยแพนิคอ่ะมันต้องมาดูด้วยว่าอาการอ่ะมันครบหรือเปล่าจำนวนที่จะวินิจฉัยก็คือต้องเอา
อืม
สี่ อาการใน สิบสาม อาการทั้งหมดค่ะหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเอ่อ depersonalization ก็คือการที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เราเราเป็นใครเอ๊ะยังไงตอนที่มีอาการนะคะ
สอง
สองคือ derealization ก็คือมันไม่ใช่ความจริงนี่คือโลกจินตนาการอ่
อ๋อ
อื
า
ม
สามก็คือรู้สึกแบบเราจะตายเราจะตายอยู่แล้วกลัวกลัวจังเลยสี่ก็คือเหมือนจะเป็นบ้าเลยอ่ะมันคุมไม่ได้
อืม
อ่าต่อไปก็คือเป็นอาการด้านของเขาเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัตินะคะตั้งแต่แบบเออเหงื่อแตกพี่ก้องหนาวสั่นแล้วก็รู้สึกร้อนวูบวาบอะไร
ครับเหงื่อแตก
โอ
ครับ
อย่างเงี้ย้ต่อมาระบบประสาทก็จะมีรู้สึกชากับมึน
ครับ
อ๋อมีชาด้วย
อ่า ชาด้วยชาด้วยใช่คุณแพรชากับมึนนะลงมาต่อมาเป็นระบบของหัวใจ
โอ้
ครับ
อ่าหัวใจก็จะมีใจสั่นถูกต้องแล้วก็รู้สึกเจ็บอกต่อมามาระบบปอดก็คือ
อุ้ย
ครับ
หายใจเหมือนที่คุณนายบอกมันเฮือกมันเฮือกอ่าต่อมาก็จะเป็นระบบช่องท้องก็คือรู้สึกมวนท้องไม่สบายท้องแล้วก็ไอ้ท้องเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะคลื่นไส้ออกมา
อืม
คุณผู้ชมหลายคนพอบอกว่าฟังแล้วฉันเป็นและคิดว่าตัวเองน่าจะเสี่ยงต่อการเป็นโรค
อืม
Panic Disorder นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะว่าแล้วจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Are You OK สังเกตยังไงคะว่าเนี่ยที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่เนี่ยนะคะใช่แล้วล่ะแล้วจะต้องเริ่มเข้าสู่การรักษา
อืม
หมอเชื่อว่าเวลาเรามีอาการแพนิคนะคะที่มันแสดงเป็นอาการทางกายเราต้องนึกถึงโรคทางกายก่อนแรกเริ่มไปหาหมอทางกายก่อนเพื่อวินิจฉัยแยกโรคพวกนั้นออกเพราะว่าต้องเข้าใจว่าโรคแพนิคอ่ะมันไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคนไข้มาหมอก็จะถามทุกครั้งแหละว่าอ่ะไปตรวจหรือยังอย่างน้อยถ้ามันมีโรคทางกายจริงเขาก็ได้ดูแลตัวเองความกังวลตรงนั้นเขาลดลงและถ้าเขามีโรคแพนิคของเราจริงเราก็ได้รักษาร่วมกันค่ะ
ค่ะ คนรอบข้างๆอ่ะจริงๆถ้าเราเป็น panic เราควรจะบอกเขาไหมคะเพราะบางครั้งเราบางคนก็คือไม่กล้าที่จะบอกว่าเราเป็น
อ่า
panic นะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นเป็นคำถามที่หมอเคยรับจากคนไข้เหมือนกันอืมทีนี้ถามว่าควรบอกไม่ควรบอกแพนิคมันเป็นโรคของความกลัวและกังวลใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นแล้วถ้าเราจะบอกใครอ่ะเราก็ควรพิจารณาว่าเขาอ่ะให้ความรู้สึกปลอดภัยสบายใจลดความกังวลเราได้หรือเปล่าเราอาจจะต้องเลือกอะค่ะคนที่สามารถเออ
ที่จะบอก
support เราได้ค่ะพี่ก้องถ้าสมมติเราไม่บอกเขาสมมติเราเป็นอะไรขึ้นมาอยู่เราเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กออกไป
อืม อืม
คนรอบตัวก็จะงงแล้วทำอะไรไม่ถูกหรือเผลอๆอาจจะโดนด่า
อืม อ่า
เราก็จะยิ่งแบบเครียดเป็น
อืม
panic รู้สึกว่าสังคมไม่ยอมรับดังนั้นหมอคิดว่าอาจจะต้องเลือกคนที่ไว้ใจที่จะช่วย support เราคนที่ support เราต้องสงบไม่ใช่แบบเลิ่กลั่กเฮ้ยเธออย่าเป็นดิเป็นอะไรไป
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่า
ทำงานไม่เอานะ
โอ
คือให้เป็นไปก่อนเลยเป็นไป
้
ไม่เอา
ก่อนเลยใจเย็นๆอย่างเงี้ย
ก็คืออาจใจเย็นๆหายใจเข้าออกลึกๆเหมือนที่คุณไหนทำก็คือ breathing exercise อ่ะ
คามดาว
calm down เอ้ยเราเป็น panic ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหายมันเป็นแป๊บเดียวมันไม่อันตรายนี่คือ keyword ที่ต้องคุย
อันนี้อันนี้คือวิธีการที่ถ้าเกิดเราเจอคนที่เป็น panic ไม่ต้องตกใจให้เขาให้เขา calm down
calm down
มันจะมีแนวทางป้องกันก่อนไหมว่าเพื่อที่
อืม
ไม่ให้มันเกิด
จะไม่ให้มันเกิดอีกอ่ะ
ใช่แนวแนวทางป้องกันสำคัญคือเราต้อง
อืม
aware รู้ตัวว่าเรามีความเครียด มันมันสะสมอยู่นะ เราต้องระบายออกนะ ค่อยๆระบาย จริงๆระบายไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะก็ได้นะคะ แค่ตระหนักรู้มาทบทวนในแต่ละวันว่าวันนี้เรามีความเครียดอะไรบ้าง อาจจะใช้ไดอารี่หรือโทรไปเมาส์กับเพื่อนก็ได้ <laughs> ว่าวันนี้เราเครียดอะไรบ้างเออให้มันปลดปล่อยอ่ะอย่าอย่าเก็บเอาไว้อ่ะหรือถ้าเรามีวิธีอื่นที่คลายเครียด
ปลดปล่อย
เราไปออกกำลังกายไปหา
อ่า
hobby ไปหากิจกรรมยามว่างทำอันนี้คือทั้งหมดถูกต้อง
อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า panic keyword คือการที่เราสะสมอารมณ์จนอารมณ์มัน overwhelm ออกมาเป็นอาการทางกาย ดังนั้นถ้าเรา release ดูแลตัวเองมันก็เหมือนป้องกันไปใน
อัน
อุ๊ยอันนี้ดี
ตัว
อันอันนี้มันเกี่ยว
นะ
ใช่
ไหมว่าเออหนึ่งเราเจอเหตุการณ์แปลกๆเจอเหตุการณ์ที่แบบเรากลัวแล้วสมมติสมมติเราไม่ชอบใครอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า
เราตัดสินใจบ่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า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 
มันมันจะเป็นไปได้ไหม
คือเหมือนที่หมอเล่าเรื่องสาเหตุของแพนิคเมื่อเมื่อกี้นะคะว่ามันมีเหตุนะมันมีบาดแผลทางใจบางอย่างนะเช่นวัยเด็กถูกพ่อแม่ดุด่าใช้ความรุนแรงทอดทิ้งไม่ใส่ใจก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกัน
อืม
ช่วงนี้ค่ะเรามีช่วงคำถามจากเพื่อนบ้านค่ะ
เออ
โอเค
True or false ค่ะคำถามแรกนะคะจริงไหมคนเป็นแพนิคห้ามกินกาแฟหรือมีอะไรที่เป็นคาเฟ
ค่ะ
คาเฟอีน
อีนค่ะ
จริงจริงมากๆค่ะยิ่งในช่วงแรกใช่ใช่ค่ะพี่หมอกล้องมันจะใจสั่นเพราะกาแฟค่ะมันเป็นสารกลุ่มกระตุ้นสมองถ้ากินไปปุ๊บ
ยิ่งใจสั่นใช่ไหม
อ๋อ
ใจสั่นเป็นไงไปกระตุ้นอาการก็กลัวจะเป็นแพนิคอ่ะทีนี้อาการก็จะวนซ้ำ
จริงไหมถ้าเกิดแพนิครักษาไม่หายขาดครับหมอภาคเป็นซึมเศร้าเลย
อันนี้มีความเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าโรคซึมเศร้าอ่ะเกิดร่วมกับโรคแพนิคได้แล้วก็โรคแพนิคอ่ะสามารถมีโรคอื่นๆเกิดร่วมได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเป็นแพนิคแล้วจะมีโรคทาง
โอ้ไปเป็นอย่างอื่นอีก
ซ้ำซ้อนเนาะ
จิตใจของหมอเออเข้ามาได้อีกหนึ่งโรคเป็นอย่างน้อย
เออ
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าแล้วถามว่าน่ากลัวยังไงถ้าเกิดว่าเป็นซึมเศร้าร่วมกับแพนิคอาการอ่ะมันจะยิ่งแย่ทั้งทั้งสองทั้งสองฝั่งโรค
อืม ฆ่าตัวตายดิ
ทั้งตื่นเต้นทั้งเศร้าเลย
อ่าและใช่ ค่ะเหมือนที่พี่หมอกล้องบอกโอกาสที่จะฆ่าตัวตายก็จะสูงขึ้นเพิ่ม risk แล้วก็ใช่เราจะ
เยอะอีก
success ด้วยนะจะฆ่าตัวตายได้ success มากกว่า
กล้าขึ้นอะ
อืม
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วแพนิคสรุปมันรักษาได้ไหมเขาบอกว่ามันรักษาไม่ได้ทำได้แค่คือทุเลาลง
ครับ
confirm ให้ทุกคนมีกำลังใจ
ว่า
ว่า
รักษาได้แน่นอนแน่นอนเลยค่ะการรักษารักษาได้แน่นอนมีงานวิจัยมาเลยว่า
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายขาดแบบชีวิตดีอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
มีอาการนิดๆหน่อยๆรู้จักโรคแล้วใช้ชีวิตได้ปกติอ่าอีกประมาณ
โอเค
สิบถึงยี่สิบ ไม่หายก็คือยังมีอาการแต่รักษากันอยู่
เบา
ส่วนใหญ่รักษา
เบาๆได้
อ่า
ได้หมด
คุณหมอคะถามต่อครับถามว่าการเล่นมือถือเยอะๆหรือเล่นโซเชียลเยอะเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้เป็นแพนิคได้ไหม
ได้ คำถามนี้ก็จะกลับไปสู่เรื่องของสาเหตุเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าไอการเล่นโซเชียลพวกนั้นอ่ะมันทำให้เขาเครียด มันก็จะไปกระตุ้นอาการเหมือนที่หมอบอกอะค่ะ เพราะนั้นเราเล่นได้แต่พอดี แต่เราต้องรู้ตัวด้วยว่ามันไปกระตุ้นให้เครียดหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดดูดูคลิปเครียดๆก็อาจจะเป็นได้
ใช่หรือแม้กระทั่งคลิปดีๆก็ได้นะพี่ก้อง
อืม
แต่ว่าคลิปดีๆมันไปกระตุ้นให้เขารู้สึกแย่ เช่นดูคนที่แบบว่า รวยใช้จ่ายคล่องมือ แต่เราแบบชีวิตรันทดจังอะไรอย่างเงี้ย
โอ
มันก็ได้นะ
้
คลิป
อะไรก็ตามที่มันไป repeat trauma วัยเด็กหรือว่าปมบาดแผลในใจของเขาอะอันเนี้ยต้องระวัง
ทุกคนสามารถมีปมไหม
มีมีทุกคนหมอต้องบอกว่ามีทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะดูแลพัฒนาหรือว่าเคลียร์จิตใจเรามาได้มากน้อย
โห
อืม
แค่ไหนตอนโตเออทุกคนมีประเด็น
แล้วเราควรต้องหาปมตอนเด็กเราไหมหมอ
คือถ้ามันทำให้เรามีปัญหาตอนโตเราควรหา
แล้วจะหายังไงอะคะ
พบหมอจิตวิทยา
ถูกค่ะ <laughs> ก็มาคุยกับหมอหมอมีหน้าที่อะไรหน้าที่ explore หน้าที่แบบไปดูซิว่าข้างในไอ้ที่
อืม
เปิดปม
มันซับซ้อนในใจอ่ะคืออะไร
แต่คุณหมอเป็นคนที่น่า
ช่วงหน้าค่ะ เราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดมีเพื่อนเป็นรุนแรงอ่ะ
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือเขายังไงบ้าง
อ่าค่ะค่ะ
อ่านี่ดีค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะแน่นอนว่าคนเป็น
โอ้โห
Panic Attack เนี่ยไม่โอเคหรอก
อืม
อืม
บางทีเป็นไปสักพักหนึ่งอ่ะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น
อ่า
อืม
พอพอเป็นก็ไปหาหมอดูบ้างไปคุยกับ
อ่า
เออ
แพรวบ้าง ก็มันก็จะมันเขาเรียกว่า
พี่คุยคนบ้าทำไมอะครับ
เป็นวิธีการดูแลเขาเรียกว่ารักษาแบบไม่ถูกวิธีจนในที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นโรคซึมเศร้า
รักษาอ่าค่ะ
ตรงนี้ค่ะในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราควรจะดูแลในแต่ละขั้นตอนยังไง เพื่อไม่ให้ไปถึงขั้นจะอยากจบชีวิตตัวเองค่ะ
อืม อืมโอเคเราต้องเริ่มก่อนที่การรู้ตัวของเราอ่ะถ้าเราเริ่มรู้ตัวว่าเอ๊ะเราเหมือนจะเป็นแพนิคนะหรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นที่มันไม่ปกติอะค่ะอย่างแรกเลยหนึ่งควรมาพบแพทย์หรือสองเพื่อนที่เห็นว่าทำไมเราแปลกๆเพื่อนก็แนะนำให้เรามาพบแพทย์นี่แหละดีที่สุดแล้วถามว่ามาพบแพทย์ทำอะไรบ้างหนึ่งหมอก็จะรักษาโดยการวินิจฉัยโรคให้ได้ก่อนตรวจโรคทางกายก่อนว่าไม่ใช่โรคทางกายต่างๆนะหรือใช่แต่มีโรค
อืม
panic disorder ร่วมหมอก็จะรักษาวิธีการรักษามีอะไรบ้างจะมีสองแบบด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือรักษาโดยการใช้ยายาอะไรก็คือยาที่ไปปรับสารสื่อประสาทที่พูดไปข้างต้นอ่าไปปรับให้สารพวกนี้สมดุลอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นยาที่เราใช้ระยะยาวประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีสองก็คือวิธีการรักษาโดยการใช้จิตบำบัดก็คือการปรับความคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมปรับความคิดยังไงหนึ่งเลยเราต้องเข้าใจตัวโรคว่าตัวโรคคืออะไรสอง
ครับ อืม
behavioral คืออะไรคือเหมือนที่คุณไหนทำคือ breathing exercise หายใจเข้าออกนั่งพักแล้วมันก็จะดีขึ้นแค่นี้เลยค่ะ
อืม
keyword หลักๆมา
ได้ครับคุณหมอครับขอแถมนิดนึงอยากให้คุณคุณหมอแถม
ค่ะ
กับคนไข้ก็ดีหรือว่าเป็นญาติคนไข้หรือยังไม่ป่วยก็ดีว่ามุมมองกับการที่มาพบจิตแพทย์ทำยังไงให้เหมือนกับว่ามาคุยกับเพื่อนข้างบ้าน
อ่า อ่า ให้มาค่ะแค่นี้แบบไม่สบายใจก็มาไม่รู้จะเมาส์กับใครมาเมาส์กับหมออยากให้มองอย่างเงี้ยเออ
เออไม่สบายใจให้มาเมาส์กับ
โอ้ย
ใช
หมอ
คือ
ชอบคำ
่
ไม่ต้องถึง
นี้
ชอบคำนี้
ขนาดเป็นโรคอะเนาะ
ใช
ไม่รู้ว่าจะเมาส์กับใครให้มาเมาส์กับหมอ
่
เพราะทุกอย่างที่เมาส์กับหมอเนี่ยจะ
อ๋อ
confidential แล้วเก็บเป็นความลับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ แพทย์หญิงเต็มหทัยนาคเทวานจิตแพทย์ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพจิตโรงพยาบาลนวเวชค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณหมอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
สนุกมาก
ขอขอบคุณคุณแพรวด้วยนะคะ
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่แพรว
ค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are You OK?
Are you OK?
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
อยากรู้ว่าอาการเท้าพลิกเนี่ยครับมันต้องร้ายแรงขนาดไหนถึงจะแบบว่าอย่าเพิ่งเดินเลยอย่างเงี้ย
เท้าพลิกที่รุนแรงก็คือเป็นลักษณะที่มีการบวมขึ้นทันที ถ้าไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้มากกว่าสี่ก้าวแสดงว่ามันมีการบาดเจ็บของอวัยวะที่อยู่ข้างในนะครับ
เท้าพลิกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าจากที่เราเดินอย่างเดียว คือมันเกี่ยวหมดเลยพฤติกรรมต่างๆ หรือน้ำหนักตัว พวกนี้มันมีส่วนเกี่ยวที่จะทำให้เท้าพลิกได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ
คนไข้ที่น้ำหนักตัวเยอะก็มีปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันที่ทำให้ข้อเท้าพลิกง่าย หรือว่าการเล่นกีฬาโดยส่วนมากเราก็จะเป็นกีฬาพวกที่มีการปะทะก็มีความเสี่ยงที่จะข้อเท้าพลิกได้ง่ายประมาณ
อ๋อ